สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับพี่ๆ บอย พระรองนะครับ โอ้กว่าจะมี พระมาทำคลิปให้พี่ๆนี่ก็ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ไปได้ที่ตลาดไซนะครับตลาดวัดไซนะครับนครชัยศรีพี่ๆก็ มีมาชุดหนึ่งนะครับ มีพอมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ มาแบ่งปันกันชมนะครับพี่ๆมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวนี้พระหายากนะครับพี่ๆยังกระเพชรน้ำเอกครับพี่ๆดูหน้านี่ ดูหน้าหลวงปู่เลยครับโอ้โห คิดว่าน่าจะเอาบล็อก หน้าเพชรน้ำเอกไปปั๊มแน่นอนเลยพี่ๆนี่ แต่ไม่ใช่นะครับ หลวงพ่อคูณบริสุทธิ์โทนะครับพี่ๆ เป็นรุ่น โชคทวีคูณครับออกปี36ปีเดียวกันกับเพชรน้ำเอกนะครับพี่ๆดูตัดดูง่ายเลยครับ ถ้าเป็นเพชรน้ำเอกนี่สบายเลยบอย พระรอง นี่นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ สวยสวยเหมือนกันนะพี่ คลาสสิกดีนะครับ นี่ดูครับพี่ๆนี่หน้านี้ถ้าไปเจอ ก็เป็นเพชรน้ำเอกแน่นอนนะครับนี่ <laughs> หน้าเพชรน้ำเอกใครชอบนะครับบอย พระรองเอา150นะพี่ๆ150รวมส่ง ต่อไปนะพี่ๆ ให้ดูเหรียญนี้ครับ มีพี่ท่านไหน เคยเจอไหมครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะพี่ๆวัดบ้านไร่ปี2536เหมือนกันนะครับ มีใครรู้ไหมครับว่าชื่อรุ่นอะไรมีในรายการประกวดนะพี่ๆ เนี่ยเหรียญนี้นิยมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแปะขนมปังพี่ เคยได้ยินไหมครับแปะขนมปัง ต่อโค้ดเลข7นะครับมีเนื้อนี้เนื้อเดียวนะครับ สร้างน้อยนะพี่สร้างแค่ประมาณ10,000นิดๆอ่ะ10,700เหรียญมั้งประมาณนี้แหละครับ เป็นเนื้อฝาบาท จะมีเนื้อนี้เนื้อเดียวเลยนะครับพี่ๆหายาก สร้างน้อยหายาก คลาสสิกนิยมด้วยนะครับพี่ๆนิยมมีในรายการประกวดนะครับ ใครชอบนะครับบอย พระรองเอาไป ให้ไป450นะครับรับประกันพระแท้นะครับ รับประกันพระแท้ ต่อไป อันนี้นะครับพี่ๆ เสียงแว่วๆว่ากำลังมาเลยนะครับพี่ๆ แว่วๆกำลังมานะครับหลวงปู่เมาวัด สี่เหลี่ยมบุรีรัมย์นะครับอันนี้เป็นเหรียญปี18นะพี่ๆ ปี18รุ่นทหารอากาศสร้างนะครับรุ่นในพนมรุ้งนะครับ นี่สวยลุ้งเลยครับพี่ๆนี่ เก็บได้พี่ๆหลวงปู่เมานี่ลูกศิษย์ลูกหาดันก็จะว่าดันก็ดันนะพี่แต่เขาก็ศรัทธานะครับ ศรัทธาพระพื้นที่เขานะครับเขาก็เล่นก็หากัน ก็กลายเป็นนิยมขึ้นมานะครับ ใครชอบนะครับรับประกันแท้นะครับ บอย พระรองเอา400นะพี่ๆ400รวมส่ง นี่สวยมาก สวยเดิมนะพี่ๆสวยเดิมเอา400 <coughs> ต่อไป อันนี้ก็เหรียญหลวงปู่เหมาเหมือนกันนะพี่อันนี้จะเป็นปี17นะครับ เหรียญเมื่อกี้ปี18อันนี้เป็นปี17นะครับ มาดูกันครับสวยไม่แพ้กันพี่ๆนี่คมกริบเลยครับ ฉลองอายุครบ100ปีนะครับพี่ๆนี่ รุ่นพิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นออกปีเดียวกับรุ่นแรกนะพี่ๆถ้ารุ่นหนึ่งจะตรงนี้จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ราคาก็ จะถูกลงมานะพี่ๆ นิยมนะพี่ๆนิยมนะครับ ต่อโค้ดปี2517ชัดเจนนะครับ กรอบตัด สวยงามครับ นี่ลูกศิษย์ลูกหาขยับเล่นขยับหากันนะครับ น่าเก็บนะครับพี่ๆ เหรียญนี้เอาไป550ครับ550 บาทนะครับ นี่ ลูกศิษย์ลูกหาขยับเล่นขยับหา เล่นหากันนะครับพี่ๆนี่นิยมนะครับ เอาไป500 บอย พระรองบอกเท่าไหร่เมื่อกี้ ไป500พี่ๆ500รวมส่ง จำไม่ได้บอกไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหรียญทหารเสือนะครับสก นี่ครับสภาพนี้เลยนะครับ สกสวยนะครับพี่ๆสวย สวย สกเอาไป300 บาทนะพี่ๆ300 บาทรวมส่ง เอ๊ะ พูดแล้วเอาไป300แล้วพี่ๆแล้วก็จะมีรับเสด็จนี่มาแล้วรับเสด็จใครรอ ราคาย่อมเยานะครับ เหรียญนี้เปิดให้เบาๆนะครับ ยังสวยอยู่นะพี่ๆยังพอสวย รับประกันแท้นะครับ รับประกันแท้ แท้นะพี่ๆรับประกันแท้นะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดตอกเต็มใบนะครับจะเป็นโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ กล้องเจาะเข้าไหม ครับ นี่ใครชอบนะเอาไปเบาๆนะพี่ๆ เอาไป700 บาทนะพี่ๆ700 บาท รวมส่งนะครับ700 บาทรวมส่ง สวยๆยัง ในกลุ่มก็ต้องมี700อ่ะ800อ่ะ สภาพนี้ครับ ใครชอบนะครับราคาไม่ถึง900 1,000ก็เอาไปเหรียญนี้ไปได้นะครับ เอาไป700ครับ ต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญแจก ในงาน พุทธาภิเษก เหรียญอะไรนะ ปี15พี่ๆเหรียญ พระพุทธจักรเหรอขอนแก่นนะพี่ๆนี่ จำไม่ได้ละลืมละซื้อมา นี่นะครับ วัดหนองแวงพี่ๆวัดหนองแวงขอนแก่น เกจิยุคนั้นนะครับโอ้โหสุดยอดพิธีนะครับ เหรียญนี้นะครับสุดยอดพิธีนะครับหลวงปู่ผาง อาจารย์ฟั่นอาจารย์โล พ่อแพรพิกุลทองครับหลวงปู่ดุลบุรพารามนะครับและอีก หลายเกจิอยู่นะครับพี่ๆ นี่ จำไม่ได้นะครับ น่าใช้มากๆนะพี่ๆนี่ให้ลูกให้หลานนะครับ หรือว่าห้อยข้างหลังนะไปเลี่ยมแล้วห้อยเป็น ห้อยหลังนะครับโอ้โหน่าใช้ ไปลองดูนะพี่ๆนี่แจกในงาน พุทธาภิเษกพระพุทธจักรหรือเปล่า บอย พระรองก็ลืมแล้วแต่ปี15พี่ๆลองไปหาข้อมูลได้อยู่นะครับ นี่นะครับ บอย พระรองเอา250นะครับพี่ๆนี่250 บาทน่าใช้ให้เด็กห้อยนี่ หรือว่าเลี่ยมห้อยข้างหลังนี่ น่าใช้มากๆไปลองดูข้อมูลก่อนนะพี่ๆนี่ เอา250 บาท แล้วก็ อันนี้เอาก่อนดีกว่า มันจะไล่ไปแล้ว นี่ ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญไม่กล้องไม่โฟกัสเลยพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับ นี่สวยนะครับพี่ๆสวย เหรียญฉลอง7 รอบนะครับ7 รอบหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะพี่ๆนี่สมุทรสงครามนะพี่ๆนี่ เหรียญรุ่นหลังลายเซ็นนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ๆนี่มี2 เหรียญ ใครนับถือใครศรัทธาหลวงพ่อหยอดนะครับ เหรียญของท่านก็ยังพอ เช่าหาได้นะครับยังไม่แพงนะครับ เหรียญพวกเหรียญสบายทองอย่างนี้ครับ ยัง สวยๆก็ยังเนื้อทองแดงก็อยู่หลักร้อยอยู่นะครับพี่ๆนี่ ใครชอบนะครับบอย พระรองคู่นี้นะครับ คู่นี้เอา200นะพี่ๆ200รวมส่งตกเหรียญละ100นะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆตกเหรียญละ100ชอบก็จัดได้เลยนะครับ ต่อไปนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะพี่ๆนี่ อย่างที่บอกครับ ถ้าบอย พระรองไปเจอก็ จะเช่ามาเรื่อยๆนะครับหลวงพ่อบ้านแหลม เหรียญรุ่นนี้บอยพระรองเคยได้มาเหรียญหนึ่งแล้วนะครับเป็นเหรียญฉลอง เหรียญ ยกช่อฟ้านะครับปี2525นะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับเสด็จ เป็นประธานยกช่อฟ้า อันนี้คลาสสิกนะพี่ๆนี่ ลงยาสีน้ำเงินกับยาแดง เจ้าของเก่าเลี่ยมใช้นะครับนี่บอยพระรองไปเจออย่างนี้ก็ เช่าติดมานะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากครับชอบก็เช่ามา เป็นพระพุทธรูป อีกองค์อย่างที่บอกครับที่บอยพระรองเคารพ ศรัทธานะครับ เดี๋ยวนี้พี่ๆท่านไหนชอบนะครับบอยพระรองเอา100 บาทนะพี่ๆ100 บาท เอาราคาซื้อได้ครับชอบก็ซื้อได้ครับ ต่อไปนะพี่ๆ เดี๋ยวไล่อีก3เหรียญก็จะหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อทองนะพี่ๆปี64นี่บอยพระรองเสียดายตรงนี้นะครับไม่งั้นก็ ยังสวยอยู่นะครับ นี่เป็นปั๊มหมึกนะครับปั๊มหมึก รูปปี64นะครับใครชอบนะครับ เอาไปใช้พี่ๆเอาไปใช้เอาเบาๆนะครับ ไปต่อกรรมการด้วยนะพี่ๆนี่ ลืมเห็น ต่อกรรมการน่าจะแจกกรรมการ เอาไป200พี่ๆ200รวมส่ง รับประกันแท้นะพี่ๆราคานี้บอยพระรองรับประกันแท้นะครับ แล้วก็นี่เคยซื้อมาแล้วนะครับเหรียญนี้ ก็ไปเจออีกก็ซื้อนะครับ เที่ยวนี้ได้มาพร้อมกล่องครับพี่ๆที่วัดไซนะครับ ชัดไหม นี่มาดูความสวยพี่ๆจมูก สวยเลยนะครับ จมูกไม่โดนเลยพี่ๆ เห็นไหมสะท้อนไฟนิดนึงนะครับ พยายามเอียงให้เห็นพิเศษก็คือต่อ9 9ตัวนะครับเลข9ไทย9ตัว จีวรส้มนะครับ ยาแดงน้ำเงินนะครับ ข้างหลังก็ ต่อโค้ดอำนาจโชคลาภบารมีนะครับ หมายเลขนัมเบอร์209นะครับ เสือคาบดาบเสือ3นะพี่ๆนี่เสือ3มีกล่องนะบอยพระรองเลยรู้ เนี่ยกล่องเขียนเสือ3ไม่งั้นก็ยังไม่รู้นะเขาเรียกกันเสือ1เสือ2เสือ3เหรียญแบบนี้ถ้ามีฉายาแบบนี้บอยพระรองว่า ต่อไปน่าจะนิยมนะพี่ๆ อันนี้ก็ พร้อมเลี่ยมนะครับบอยพระรองเอา550นะครับพี่ๆเอา550เลี่ยมพร้อมใช้นะครับพร้อมกล่องนะครับ เอาไป550นะครับพี่ๆ ต่อไปเหรียญสุดท้าย มีพี่ๆท่านไหนพอจะทราบไหมครับว่าที่ไหน หลวงพ่อรอด สภาพสวยกิ๊บเลยพี่ นี่ครับที่ระลึก ผูกพันธสีมานะครับ วัดหนองลมครับ ตำบลหนองแวงอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ2543นะครับพี่ๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญไอ้หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกนะพี่ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ นี่สมัยก่อนนะพี่ๆช่วงแรงๆนะพี่ๆช่วงแรงๆช่วงหลวงปู่หมุนแรงๆนะครับ เหรียญนี้ขายกันอยู่ 2,000 กว่าบาทนะพี่ๆ 2,000 กับ 3,000 นะครับ นี่เหรียญนี้สภาพ ถือว่าสวยมากนะครับ เคยขึ้นไปถึง 2,700 2,800 ด้วยนะพี่ๆบางคนขายได้ 3,000 กว่านะครับ นี่ ตอนนี้ราคาก็ drop ลงมานะครับพี่ๆนี่รับประกันแท้นะครับพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบนะครับ เก็บได้พี่ๆบอยพระรองเอา 1,100 บาทนะครับ เอา 1,100 บาท หรือไหวเท่าไหร่ก็ลอง ต่อรองได้นะครับพี่ๆลดได้บอยพระรองลดให้นะครับ โอเคก็ไล่ครบแล้วนะครับพี่ๆ EP นี้ก็หลายองค์อยู่นะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อบอยพระรองนะครับพี่ๆ 0655864932 นะครับ ID Line กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับ ฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่กล้าปิดพระกับบอยพระรองนะครับ ชอบแต่ไม่กล้าปิดนะครับบอยพระรองปิดจริงส่งให้จริงนะครับ ส่วนพี่ๆที่ติดตามกันมาตลอดก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของบอยพระรองเสมอมานะครับ โอเค EP นี้ลาบอยพระรองก็ได้เวลาลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ